ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการประเมินเลื่อนขั้นเงินเดือน ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ขอเข้ารับการประเมิน นางสาวจิราวรรณ สำโรงแสง ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดพิบูลสัณหธรรม ข้อมูลส่วนตัว นางสาวจิราวรรณ สำโรงแสง เกิดวันที่ 26 สิงหาคม 2540 อายุ 26 ปี ภูมิลำเนาจังหวัดศรีสะเกษ ที่อยู่ 31 หมู่ 1 ตำบลปะอาว อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนสตรีสิริเกศ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ประวัติการทำงาน วันที่ 16 มิถุนายน 2565 ตำแหน่ง ครูผู้ช่วย สอนในระดับชั้นอนุบาล 2/2 โรงเรียนวัดพิบูลสัณหธรรม ภาระงานสอน วิชาที่สอน บูรณาการปฐมวัย ระดับชั้นอนุบาล 2/2 จำนวน 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย 1. ปฏิบัติงานพิเศษ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ วิชาการระดับชั้นอนุบาล 2. ผู้รับผิดชอบโครงการ 2.1 โครงการพัฒนาและปรับปรุงห้องเรียนปฐมวัย 2.2 โครงการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา 2.3 โครงการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา และ 2.4 โครงการพัฒนาครูด้าน ICT เพื่อการเรียนการสอน 3. ปฏิบัติหน้าที่เวรประจำวันพุธ 4. ปฏิบัติหน้าที่เขตรับผิดชอบหน้าห้องอนุบาล 2 ผลที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ด้านตนเอง 1. ครูผู้สอนกิจกรรม การปั้นดินน้ำมัน ระดับชั้นปฐมวัย เข้าแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน 2. เข้าร่วมโครงการอบรมออนไลน์ หลักสูตรแนวโน้มการจัดการศึกษาปฐมวัยเพื่อพัฒนาทักษะและสมรรถนะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ด้านนักเรียน นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมประกวดวาดภาพระบายสีในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน เช่น กิจกรรมวันคริสต์มาส วันเด็กแห่งชาติ วันมาฆบูชา และกีฬาสี เป็นต้น ด้านโรงเรียน นักเรียนระดับชั้นอนุบาลเข้าร่วมแข่งขันศิลปหัตถกรรม การปั้นดินน้ำมัน องค์ประกอบที่ 1 ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการจัดการเรียนรู้ 1.1 นำผลการวิเคราะห์ หลักสูตร มาจัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ 1.2 ปฏิบัติการสอนโดยออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 1.3 จัดกิจกรรมการเรียนรู้อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้และส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ 1.4 เลือกและใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีทักษะการคิด 1.5 วัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ 1.6 จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศสื่อและเทคโนโลยี 1.7 อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม 2. ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 2.1 จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 2.2 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนและประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาผู้เรียน 2.3 ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา 2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองหรือผู้เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียน 3. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 3.1 พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา 3.2 มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ 3.3 นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ 2. มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ 3. มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก 4. มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม 5. มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ 6. ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ 7. ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากร 8. เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล 9. ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ 10. มีวินัยและการรักษาวินัย ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการประเมินเลื่อนขั้นเงินเดือน ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนวัดพิบูลสรรหธรรม